อะไรหัวเราะอะไร
โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะวันนี้ <laughs> คืนนี้เลยดีกว่า ไม่ต้องอะไร <laughs> โอเค ตอนนี้นะฮะ นาฬิกาของเราก็ 11:32 นาทีนั่นเองนะ เราก็มาอยู่กับน้องเป้นั่นเองนะ น้องเป้น่ารักของเรานั่นเองนะฮะ โอ้ย
โอ้ย เลย
<laughs> โอเคครับ น้องเป้นะฮะ ได้ accept challenge ของเรานั่นเองนะฮะ คือว่าส่งลิงก์ให้โดยที่เธอไม่รู้เลยนะฮะว่าลิงก์อันนั้นเป็นอะไร
อุ้ยมันจะเป็นไวรัสหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ไวรัสแน่นอนนะผม แต่ว่าเป็นการ์ตูนนะฮะ
ก็ เลย
ได้ไหม
Warning
warning warning <laughs> warning อ่าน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 การ์ตูนขำๆการ์ตูนขำ
โอ้จะให้อ่านภาษาเกาหลีด้วย
ๆภาษาไทยเอ้ยไม่ใช่ภาษาไทยดิภาษาอังกฤษดิเออ อ่าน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 
Warning! This webtoon is a special horror episode for this summer season. Since it contains shocking scenes, reader discretion is advised for pregnant women, the elderly, and those suffering from serious medical conditions. โอ้แม่ท้องไปอ่านไม่ดูไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าเท่าที่รู้นะฮะที่เขาบอกว่าระวังนะฮะนี่คือแบบว่าเป็นมัน การ์ตูนเรื่องนี้อาจจะมี ภาพที่รุนแรงนะฮะแบบเลือดสาดไปมาไปมาอย่างนี้แล้วก็เขาเตือนว่าผู้หญิงที่ท้อง้ฮะ <laughs> บอกว่าผู้หญิงที่ท้องแล้วก็คนแก่นะฮะ
นึกแล ว นึกแล้ว
ก็อย่าเล่นเลยดีกว่านั่นเองนะฮะโอเคครับเป้ ต่อเลยครับ
แล้วทำไมต้องใส่หูฟังด้วย
เอาไปต่อฮะไปต่อฮะ
มันไม่มีเสียงใช่ปะ
เอาก็เป็นการ์ตูนมันจะมีได้ไง ไปต่อดิ
ยี่
โอเคครับบองชองดองโกสนะฮะ เป็น การ์ตูนที่เขียนจาก
โคหลัง
ปี 2011 นะฮะ
โอ้ยแก่ไม่เอาดีกว่า The story is based on true eyewitness accounts. เรื่องจริงด้วย เฮ้ย <laughs>
ไปต่อแล้วไปต่อเดี๋ยวเฮ้ยคนดูดูไม่รู้เรื่องเนี่ย
มาสิ เฮ้ย ไม่แป๊บหนึ่ง ไม่หัวใจมันตีตอนนี้ มันไม่มีเสียงใช่ปะ
เอาก็
ปิด แบบ
ไม่มีจะปิดทำไมเล่า
ขอปิด ขอปิดเสียงใน Google Chrome ก่อน ไม่ชอบเสียงจริง
อืม จะปิดทำไมมัน
หัวใจเอาปิดไม่ได้อีก
ไม่มี เอาไปไปต่อ
<coughs> It was around 11:20 that night. อ๋อ อ๋อมันไม่ยอม I was dragging myself home exhausted after a tiring night study session at school. อ้าวภาคไทยสิคะภาคไทยค่ะ เอา
โอ้มีคนโทรมาเฉยฮะ
เอาภาคไทยสิแปลให้เขาฟังดิ
ไปต่อไปต่อเลยไปต่อเลย ไปต่อ
But there was no one on the street, which I thought was strange. I usually see a lot of people even at night since my apartment complex.
อ่าอ่าน
มันไม่มีคนเลย
อืมไปต่อไป
<laughs> ไม่ชอบเลยไม่ไม่ ไม่ใช่คนกลัวอะไรนักหนาเนาะ
ไม่ใช่คนกลัวอะไรนักหนานะ
<coughs> Anyways, feeling scared, I keep looking down on the ground while walking home. เฮ้ย ไม่อยากจะดูอีกแล้วว่า
อะไรอ่ะ ป๊อตเหรอป๊อตเหรอ
เฮ้ย ไม่ใช่คนกลัวอะไรนักหนาเนาะ
ไปไปต่อไปต่อ
ไม่อยากถอดหูฟังจริง <gasps> มันปิดเสียงได้ไงอ่ะ
ก็ มันจะปิดทำไมมันเป็นการ์ตูนเธอก็อ่านไปสิ มา
เอาเป้ต้องอ่านปะเนี่ยเป้ต้องอ่านให้เขาฟัง
อ่า ไปไปต่อไปไปต่อไปไปต่อไป
Saw a woman walking in front of me, but she looked a little <laughs> ไม่ใช่
มันน่า
เฮ้ยบอกสัตว์ กลับบ้านสิคะ เด็ก
ก็มันกำลังเดินกลับบ้านไม่ใช่เหรอ
ไม่ ไม่ต้องกลับบ้านแล้วไปหาตำรวจสิคะโอ๊ยขอถอดหูฟังก่อนได้ไหม
เอาไปโอ้ยไปต่อดิอย่าป๊อตดี้โอ้ย ที่ใส่หูฟังเพราะว่าเสียงมันสะท้อนเวลาเธอคุยอ่ะ
ไม่ปวดหัวไม่ปวดหัว
แม่ปวด แม่ปวดหัว แม่
โอ้ยการ์ตูนมันดูน่ารักน่ารักจังแต่ทำไมมันน่ากลัวจัง เฮ้ย ไม่ใช่คนกลัวอะไรนักหนา
ไม่ใช่คนกลัวอะไรนักหนา
บอส อะไร จบยัง
ยัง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 
กูไม่เอาอ่ะ
เฮ้ยไปต่อดิเฮ้ยไปต่อไปต่อ
เอาไม่
อ่านต่อ
ไม่ ไม่ปวดหัว ไม่ปวดหัวจริง
ป๊อตเหรอเฮ้ยคนดูเขาดูครึ่งๆกลางๆเนี่ยนะ
ๆเฮ้ย ไม่ยอมรับไม่ปวดไม่ยอมรับไม่ปวด
จะจบแล้วจะจบแล้ว
เหงื่อ
<coughs> จะจบแล้ว
เหงื่อมัน บ้าเหรอมัน
เฮ้ยจะจบแล้วห่วยไป
พี่ไม่ชอบอ่ะ
ก็ไปต่อไปต่อลงล่างไป ไปต่อต่อต่อ
โอ้ยปวดหัว ไม่จะร้องไห้แล้วไม่นอนไม่หลับแล้วคืนนี้เฮ้ยเริ่มใหม่ ขาออกนะเมื่อกี้อ่ะที่เป้ตะโกนอ่ะไม่เอาไม่เอา
เออ
ไม่เอาอ่ะ
ไปต่อดิ เอาดูเอาอีดูดิ
Where is my body?
ก็เป้ดูดิปิดตา
ไม่ดู โหไปหยุดได้ไหม ไม่ขอร้องแล้วพี่โอ้พี่ปวดหัว
เฮ้ยจะจบแล้วเนี่ย
มันไม่จบมันแค่ครึ่งเองแหม่
มันจะจบแล้วเนี่ยโอ้ย ภาพการ์ตูนมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นดูดิ เธอจะจบอยู่แล้ว
Oh my god, I don't even know what I was thinking when I did that. It gives me chills thinking that moment.
ไปต่อไปต่อแล้วไงต่อ <laughs> น้ำตาจะไหลวะเนี่ย ไปต่อไหนบอกว่าไม่กลัวไงตอนแรก
ใครบอกใครบอก <laughs> ไม่ใช่คนกลัวอะไรนักหนาเนาะ
ไม่ใช่คนกลัวอะไรนักหนานะ
ไปต่อไปต่อ
เอาแป๊บ เอาพามาก่อน
อุ้ย อะไรย่อ
<laughs> เขียนใครวะ
ก็แขนขา โอเคตั้งใจฮุบก่อนฮึบฮึบ ฮึบเออ
ไม่อันนี้ไม่เอาแล้วจริงๆถ้า <laughs> YouTube ยีเม็ดฉันจะพัง อ่าโอเค อะไร
แล้วมันกำลังจะชี้ไงไม่เห็นเหรอดูท่ามันกำลังจะชี้ไง ผู้หญิงคนนั้น
เออไม่เอา
ลงล่างอีกวะ
เขาบอกว่าชี้มันไม่ดี
เอาเธอทำได้เป้ฉันอยู่ข้างๆเธออ่ะ
บอก
ไปไปต่อ
โอ้ย
ฉันเชียร์เธออยู่เนี่ยฉันเชียร์เธออยู่เนี่ย
โอ้ย มันกี่นาทีแล้วเนี่ย
ก็อุ้ย ดูเร็วดิ
เอ้า
เห็นไหมชี้แล้วเนี่ย ชี้แล้วเนี่ย
โอ้ my god
ก็มันชี้แล้วเธอรีบรีบ รีบ ทางโน้นนะฮะ เห็นไหม แล้วก็ไปไงแล้วก็ไปไง หายใจลึก
ว้าบเล่นแล้ว โบ
ๆโอ้มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นหรอกปะ
แต่มันอยู่คนเดียวปะ
ก็อยู่คนเดียว
เอ้าเดี๋ยวเขาถามหา
ลูก
ถามหา
ถามมาลูก
ร่างกาย body เขาถามหา ร่างกายของเขาไม่ใช่เหรอ
ไม่ถาม baby body เธอมัวแต่ปิดตาเธอก็ไม่เห็นนี่เขาถามอะไร
เออ ไม่กลัวนี่นะ
baby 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 เขาถามหาลูกเขาเออ
โอ้ผู้หญิงอาจจะเป็นลูกของเขาก็ได้ไหม
เออก็ใช่ไงอ่ะแล้วไงต่อ
นั่นไง โอ้
แล้วไงต่อแล้วไงต่อจะปิดตาทำไมอ่ะ
โอ้มันน่ากลัว
น่ากลัวพูดน่ากลัวกี่รอบแล้วเนี่ย โอเค ใจเต้นปะ อย่างไงแหละ
เออ แต่ว่าปวดหัว
ปวดหัวถึงก็ปวดหัวเลยนะ อืม อาจจะเสร็จละ ครับ
<laughs> เสร็จแล้วเนี่ย
นี่คือเสร็จแล้วเหรอ